นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็โรงพยาบาลบุรีรัมย์ค่ะในการเข้ามารับบริจาคเลือดที่โรงเรียนภัทรบพิตรในวันนี้ค่ะซึ่งก็มีนักเรียนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะคะในการร่วมลงชื่อในการรับบริจาคค่ะ
อืมอืมอืม
ก็มีนักเรียนให้ความร่วมมือค่ะแล้วก็ให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเลือดหรือว่าการบริจาคอวัยวะ
อวัยวะด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับมีจำนวนประมาณเท่าไหร่ครับครูเจนเที่ยวนี้
ที่ลงชื่อไว้ในเบื้องต้นก็60คนค่ะแต่ก็มีนักเรียนที่สนใจเพิ่มค่ะเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
60คน มาเพิ่มอีก อ๋อครับน่าแสดงว่ามาก 60กว่าคนทั้งคุณครูด้วยนะครับ
ค่ะ คุณครูก็สนใจเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
โอเคแล้วก็มีมาบริจาคอวัยวะด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ011ครับขอบคุณครับครู นะผู้ดูแลนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนายบุญพิภพสั่งสมมารับหน้าที่เป็นพิธีกรอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับทางสภากาชาดไทยนะครับ ได้มาเปิดรับบริจาคเลือดที่โรงเรียนภัทรบพิตรณหอประชุมสุภัทรบพิตรครับ ก็บรรยากาศนะครับ นักเรียนมีความสนใจเป็นอย่างมาก มากันอย่างล้นหลาย พร้อมคณะครูโอ้โหเยอะมาก ทุกคนนี่ใจบุญสุนทรานจริงๆนะครับ แล้วก็ทีมแพทย์ก็มาเต็มอีกเช่นเคย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ
โอเคครับ ครับจุดแรกมาเด็กจะต้องมา คัดกรองก่อนนะครับมาคัดกรองก่อนมาโต๊ะแรกนี้ครับเจ้าที่จากโรงพยาบาลไปฝั่งนู้นนะครับโอเคด้านนู้นอันนี้เสร็จแล้วคัดกรองก็จะมานี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูจุดแรกที่เด็กมาดูกันนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ครับจุดแรกใช่ไหมลูก จุดแรกใช่ไหมมา จุดแรกเด็กมากรอกข้อมูลแล้วก็คัดกรองอยู่ด้านนี้นะครับ ครับ คัดกรองเสร็จแล้วก็จะมานั่ง <laughs> เตรียมส่งเอกสารอยู่ตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมาคัดกรองจุดนี้นะครับ
หนูไม่เคยบริจาคไหมเคยไหม ไม่เคยหนูต้องติ๊กครั้งแรกแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันนะคะ ว่า
ครับ
เราไม่เคยเราต้องติ๊กที่อยู่ปัจจุบันเนาะ
ครับ เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง เคยบริจาคกี่ครั้งแล้วลูก
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมโอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากบริจาคครั้งแรก เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
บริจาคครั้งแรกตื่นเต้นมากเลย
ครั้งแรกเอ้า โอ้
ใจเต้นตุ๊บๆเลยครับ
ไอ้หนุ่มอาสา
เคย
ใจเต้นตุ๊บ
ไปบริจาครอบหนึ่งครับตอนนั้นนอนไป3 ชั่วโมงหมอด่ากลับเลย
ๆนอน 3 ชั่วโมงเอา
ความดันยังไม่ผ่านนะนะคะ
คราวนี้
เนี่ยตื่นเต้นจนความดันขึ้นสูงอ่ะ
โอ้ เอาแอมเป็นไงบ้างแอม สาวทูบีแอมเป็นไงบ้างเป็นไงแอมเป็นไงบ้าง สาวทูบีนะครับสาวทูบีวันนี้ ความดัน <laughs> ปกติใช่ไหมครับ ครับมาเช็ค ตรวจความดันนะครับแล้วก็ถึงจะได้มาเจาะเลือดนะครับ นะครับจุดนี้เจาะเลือด ครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้าง <laughs> แล้วคนเก่งคนเก่ง บริจาคครั้งที่เท่าไหร่ลูก
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเลยใช่ไหมเอากี่ซีซี300ใช่ไหม
เอาอีก5 กิโลพอดีเลยจะได้พอดี
<laughs> เอาเยี่ยมมากเยี่ยมมากลูก
ครั้งได้เข็ม
ตอนนี้แหละครับบริจาคครั้งที่เท่าไหร่แล้วลูก ครั้งแรกโอ้โหเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไม่ได้อ่ะ ไม่ทำน้ำหนักก่อน
อ้าวอันนี้ลูกสาว <laughs> บริจาคครั้งที่เท่าไหร่แล้วครั้งแรกโอ้โหเอานี่แหละเลือดดี
ครั้งที่แล้วไปโรงพยาบาลบริจาคไม่ได้เลือดจาง
โอ้ครั้งนี้เลือดจางครั้งนี้ต้องเลือดดีใช่ไหมลูก เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู หนุ่มๆ ตรงนี้ อ้าวสมพงษ์ <laughs> บริจาคครั้งแรกใช่ไหมลูก ครั้งที่สองแล้วโอ้โหเยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมมากเลย มาด้านนี้นะครับ นี่คุณครูคนเก่งของเราครับ ครูบุญเยี่ยม ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
อ๋อเพิ่งได้ครั้งที่ห้าครับ
ครั้งที่5แล้วโอ้โหเยี่ยมมากเนี่ยคนเลือดดี <laughs> คนเลือดดีประจำโรงเรียน คุณเจี๊ยบเป็นไงบ้างคุณเจี๊ยบวันนี้
มาส่งกำลังใจให้ผู้บริจาคโลหิตทุกท่าน
มาส่งกำลังใจ <laughs> คุณเจี๊ยบเคยบริจาคยังครับ
บริจาคไม่ได้ค่ะความดันต่ำ
โอ้ความดันต่ำ <laughs> โอ้โหเยี่ยมมากเลย แล้วนี่อะไรไงลูก
ช้าๆค่ะ
ครั้งที่เท่าไหร่ลูก
ครั้งแรกค่ะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับเยี่ยมมากลูก ครับส่วนนี้เป็น เจ้าที่นะครับจากสภากาชาด ครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับวันนี้ศูนย์บริจาคโรงเรียนภัทรบพิตรนะครับได้มีโอกาสต้อนรับครับ
ค่ะ
ครับขอ
ค่ะ
ครับ ขอ
เป็น
กรรมการ ของกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ครับผม
นางธัญลักษณ์วงศ์สุขสวัสดิ์ค่ะ
ครับผม
กรรมการแล้วก็วันนี้ได้มา ที่โรงเรียนภัทรบพิตรเพื่อที่จะมารับบริจาคโลหิตนะคะ ก็ได้นักเรียนก็อยากจะมาแบบว่าเอาโลหิตเพื่อที่จะไปช่วย โรงพยาบาลนะคะ
ครับผม
ก็ออกบริจาคทุกๆ3 เดือนหนึ่ง3 ครั้งอะค่ะ
อ๋อเดือนหนึ่งออกบริจาค3 ครั้งนะครับ
ค่ะ3 ครั้งค่ะ แต่ว่าหมายถึงเป็นทีมนะคะส่วนมากจะมีอยู่4
ครับ
ทีมอะค่ะ
อ๋อ
แต่ของเราจะอยู่หนึ่งใน4 ทีมนะคะ
ครับอ๋อมี4 ทีมนะครับทั่วจังหวัดบุรีรัมย์
เดือนหนึ่งก็ประมาณ ค่ะมี4 ทีมก็เดือนหนึ่ง ทีมละ3 ครั้งก็ต้อง3 3 4 12ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ทีมละ3 ครั้ง3 รอบนะคะ แล้วก็จะมีการแบบว่าออกไปพสวด้วยนะคะ
ครับ
หมายถึงว่า ออกไปรับ เป็นพสวที่ว่าไปเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ
อืม
ค่ะเป็นโครงการของ
ครับ
แบบว่า พระน้องยาเธอนะคะ ค่ะ ก็เป็นของไอ้ ปกติของสมเด็จย่าเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาเป็นพระพี่นางเธอนะคะ แล้วก็มาเป็นของ ไอ้น้องยาเธอนะคะ
ครับ
นั่นแหละค่ะเขามี3 องค์ที่ทำไล่ๆกันมานะคะ
ครับ
ทีนี้เดือนหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณนี้ค่ะ ที่ออกรับบริจาคโลหิตแล้วก็ไปพสวด้วยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ไปเยี่ยมผู้ป่วยค่ะ
แล้วทีมงานมากันกี่คนครับวันนี้
วันนี้มา9 คนค่ะ
ครับทีมงาน9 คนขอบพระคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ เป็นไงบ้างลูกสาวทำอะไรลูก
บริจาคอวัยวะกับดวงตา
โอ้โหสุดยอดมากนะครับ
สุดยอดค่ะ เยี่ยมเยี่ยมมากเลยค่ะ
ชมโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
มองมาที่กล้องหน่อยลูก
นะครับนางสาวนะครับศรีรัตนบูรณ์นะครับคนเก่งของพัทรานะครับวันนี้ร่วมทำบุญครับ
ค่ะ ค่ะ สุดยอดเลยนะคะ
ครับ
ได้บุญทั้งสองทาง
ครับ สวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับวันนี้มาร่วม <laughs> เป็นทีมในการบริจาคสภากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับขอบคุณมากครับ
เจ็บมากเลยค่ะตอนแทง
ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกโอ้โห เอาเลือดดีๆเอ้ยเอาเลือดเสียเลือดดีๆออก <laughs> เก่งมากลูกเก่งมาก เป็นไงบ้างคุณเยี่ยม
โอเคครับเยี่ยมมากเลยครับ
เอาซีซีใช่ไหมเอากี่ซีซี
ครับผม คุณหมอกี่ซีซีเนาะ500หรือเปล่าผมไม่รู้
450โอ้โห
450
สมกับรูปร่างเลย
โอเคครับมาทำบุญครับผมบริจาคเลือดครับ
โอเคครับเยี่ยมมากครับคุณเยี่ยมครับ เป็นไงบ้างลูก เยี่ยมมากเยี่ยมมาก